สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่9ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาท2เหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านแต่ผมมา ดูว่า จะเป็นเหรียญที่ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านเพราะว่าผม ซื้อคู่มือมาใหม่ครับคือคู่มือเนี้ย ซื้อมาแพงพอสมควรนะครับท่านก็ประมาณสัก 1,800 บาทนะครับท่านสำหรับเล่มนี้นะครับที่ผมซื้อมาเนี่ยครับให้พี่ๆเพื่อนน้องดูพลิกขึ้นไปดูเลยครับนี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านที่บอกว่า เป็นแบบไหนของเหรียญนะครับท่านมันอยู่ตรงนี้หมดครับสถิติอะไรอยู่นี่หมดเลยนะครับท่าน พี่ๆเพื่อนน้องคงจะเห็นแล้วนะครับ เรามาดูเหรียญแรกดีกว่าครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับเนี่ยครับ เป็นลักษณะของเหรียญแบบสองสีนะครับนี่ครับคิวปนิเกิลอยู่ด้านนอกส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับนี่ครับพี่กลับมาแล้วครับ ปีพศ 2536 ครับท่าน 2536 นั้นติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่ ไปดูนะครับ สำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ จะติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่เราไปดูก่อนนะครับไม่ได้ติดครับท่าน ปี 2536 นี้ไม่ได้ติดนะครับนี่ครับไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน เรามาดูจำนวนการผลิตกันดีกว่าครับว่าเท่าไหร่ครับสำหรับปี 2536 นี้นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่ 10,556,000 เหรียญนะครับท่าน 10,556,000 เหรียญนะครับท่านเกือบจะติดอยู่ลำมาล่อแล้วครับท่านแต่ไม่ติดครับในระดับยนต์สีก็อยู่ที่เหรียญละ300 บาทครับท่าน เหรียญสี300พอดีพอดีนะครับสำหรับปี 36 นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เหรอครับตกอยู่ที่เหรียญละ80 ถึง 100 บาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปี 36 นี้นะครับสูงทีเดียวเลยนะครับ เรามาดูเหรียญที่2ครับว่าเป็นปีอะไรพศอะไรครับเนี่ย นี่ครับพศ 2535 ครับท่านโอ้โหสลับกันครับ ปี 2535 นะครับเนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับปี 35 เนี่ย จำนวนการผลิตอยู่ที่ 13,805,000 เหรียญนะครับท่าน 13,805,000 เหรียญนะครับท่านโอ้โหครับในระดับ UNC เลยครับเขาให้อยู่ที่เหรียญละ300 บาทเช่นกันครับท่าน นี่ครับ300 บาทเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับสำหรับปี 2535 นี่ราคาสูงทีเดียวครับ โอ้โหครับ300 บาทเลยนะครับสำหรับ UNC นะครับสำหรับปี 35 นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านกันใช้เลยครับตกอยู่ที่เหรียญละ100 บาทถึง120 บาทเลยนะครับนี่แต่สูงทีเดียวสูงกว่าปี 36 อีกนะครับที่ผลิตน้อยกว่าเลยนะครับ